สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณป้าขาเลาะนะคะ วันนี้จะมา ผสมดิน ปลูกพริกปลูกผักไว้กิน ก็ผักมันแพงพริกมันแพงปีที่ผ่านมานะคะ ก็เลยเพาะพริกไว้แล้วก็ ดินตรงที่คุณป้าอยู่อ่ะมันเป็นดินแบบดินลูกรังมันแข็งมาก ปลูกอะไรมันก็ไม่งามนอกจากหญ้า ป้าก็เลย ซื้อดินมา จะมาผสมขี้วัวแล้วก็ เชื้อเห็ดก้อนเห็ดอะที่คุณป้าเคยปลูกอะแล้วมันหมดอายุไปใช่ไหมป้าก็จะเอามาผสมเป็นดินปลูกพริก เดี๋ยวดูคุณป้าทำงานนะคะ
อันนี้ดินเป็นดินก้ามปู อันนี้เป็นดินแบบดินแกบไม่มีแร่ธาตุปลูกอะไรก็ไม่งาม ดินก้ามปู ซื้อมา ร้านที่ว่า ไปซื้อ ต้นไม้นั่นแหละ เมื่อวานเนี่ยคลิปเมื่อวานที่ไปซื้อดินซื้อต้นไม้อะ6 ถุง ถุงเหนียวเหนียว นี่ก็เชื้อเห็ด เชื้อเห็ดที่หมดอายุ ไม่เคยปลูกผักปลูกพริกหรอกคุณผู้ชม ถ้าคนทำเป็นก็อย่าขำนะ เพราะว่า คุณป้านั่น เมื่อก่อน เป็นช่างทำผมนะคะ ก็ ตอนนี้เลิกทำ ช่วงโควิดน่ะ เขาปิดแล้วป้าก็เลยปิดนานไป แล้วก็เครื่องมือก็เก็บ แล้วต้องลง
โอ้
หน้าบ้านอีกแล้ว
ไม่กินขี้วัว ที่เท่าแกบมันเยอะไป ต้องไปหา ดินมาผสมปุ๋ยคอกผสมอีก ปลูกอะไรไม่ได้กิน ปลูกตะไคร้ไม่งามเลย สองอันสุดท้าย ไม่เข้า ไม่เข้าแล้วคุณผู้ชม
โอ้ย เหนื่อยค่ะคุณผู้ชม ตักดินใส่ได้2 4 6กระถาง ต้องตักหมดนี่แล้วก็จะปลูกแต่ว่าวันเดียวคงทำไม่หมด แต่พริกอะมันก็ต้นสูงนะมันแก่แล้วป้าเพาะไว้แบบเป็นเดือน2 เดือนแล้วอะตั้งแต่ก่อนที่จะไป อีสานอีก กลับมาก็ไม่ได้ทำ ทั้งหาหมอคุณลุงหาหมอคุณป้า ทั้งไปเที่ยวไปทำคลิปทั้งโอ้ย ไปนวดไปอะไรสารพัด ว่าจะว่าง พรุ่งนี้ก็ไม่ว่างอีกแล้วพรุ่งนี้ก็มี ออกไปทำคลิปอีก นะ ยูทูบเบอร์ก็เหนื่อยนะ อันนี้ก็ เป็นคอนเทนต์ไลฟ์สไตล์ของคุณป้าขาเลาะมันว่ากิจกรรมมาขอช่องของคุณป้ามันเป็นท่องเที่ยวและกิจกรรมนะคุณผู้ชมต้องเข้าใจนะกิจกรรมของคุณป้าคุณป้าไม่ใช่ไฮโซไงอยู่กับท้องไร่ท้องนาก็เนี่ยพาไปชมสวนเกษตรพาไปทำเกษตรเอง ถามว่าป้าเคยทำเกษตรไหมป้าไม่เคยหรอกค่ะนะคะ บ้านป้าเป็นชาวนาไหมเป็นค่ะแต่ว่า ชาวนาแบบป้าแบบ พ่อแม่แก่แล้วเขาไม่ได้ทำนาและตอนป้าเกิดเขาให้คนอื่นทำนะคะ แล้วก็มีพี่น้องเขาก็ทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยที่นาเราก็ให้คนอื่นเช่าไปแล้วก็เก็บข้าวมากิน นะคะแล้วคุณป้าก็เลยทำมั่งแหละทำเป็นดำเป็นแต่ว่าไม่ได้ทนแดดทนฝนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เรียนหนังสือจบก็มาทำงานกรุงเทพ ชีวิตป้านะคะ มาทำงานกรุงเทพแล้วก็ ทำโรงงานมั่งทำห้าง สรรพสินค้าอะไรสารพัดทำพาต้าอะไร พาต้าปิ่นเกล้านะร้อนไม่มีกระดาษเอาเสื้อเนี่ยเช็ด แล้วทีนี้ก็ ออกมาอยู่แถว ชลบุรีบางปะกงเนี่ยก็เลยมาเจอคุณลุงนะคะ ก็เลยแต่งงานกับคุณลุงแล้วก็อยู่กันมาคุณป้าก็แต่คุณลุงก็ ให้ไปเรียนทำผมเสริมสวยนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องเสริมสวยให้ฟังว่าทำไมถึงไปเรียนเสริมสวยเนาะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าโอ้ยดราม่ามากเรื่องเสริมสวยเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวก็ถ้าใครอยากฟังนะคะคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมันเป็นดราม่าชีวิตดราม่าประจำตระกูลของคุณป้าเลย ปากฟังแล้วจะต้องโอ้โห ตัดสินให้คุณป้าเลยค่ะว่าใครคนไหนคนไหนเป็นคนผิดคนไหนเป็นคนถูกนะคะ เดี๋ยวก็ คุณป้าพักเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพาปลูก พริกต่อ พักเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งหัวใจจะวายเมื่อกี้หัวใจเต้นบุบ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 เลยไม่เคยได้ออกกำลังกายนานนะคะตั้งแต่มีโควิดรอบ2เนี่ยยังไม่ได้ไปเดินไม่ได้ไปออกกำลังกายเครื่องเล่นที่เทศบาลเขาทำไว้เนี่ยก็ ไม่ได้ไปเล่นเลยไงนะ เปียกอย่างดี ปลูกกระถางละกี่ต้นคุณลุง กระถางละกี่ต้น
ไม่รู้สองต้นสามต้นนะ
สองต้นก็เยอะไปแล้วอยากจะปลูกต้นเดียว
นะ
แต่ขี้เกียจเติมดินไงขี้เกียจ เมื่อกี้หัวใจจะวายเลย เหนื่อยแบบโอ้โหถ้าไม่อยู่สงสัยแบบจะอ้วกแตกอ่ะ โกยดินทับไปทับมา เหมือนหัวใจจะวาย เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆสวยๆมันเกิดว่าต้นพริกมันแก่แล้วคุณผู้ชมมัวแต่ไปแต่ละแต่ พริกเข้านี้จากละ มันเลยเวลาจะ ย้ายละ
มันเลยเวลาจะย้ายละ เดี๋ยวคุณป้า เอาไปทางนี้อ่ะเดี๋ยวจะ ย้ายไปทางนู้นนะ เดี๋ยวนะ ที่พักคอร์สก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยมา
หมดแล้ว
รู้หมดป่ะ สงสัยจะไม่หมดสงสัยต้องขุด เป็นพริกจินดาก็ดีเป็นพริกหนูขี้หนูก็ดีจำไม่ได้แล้วว่าเพาะพริกอะไรไว้คุณผู้ชมค่ะ อาจจะ นี่นะ จะทำมาอีกสัก3-4 กระถางแล้วเสียดายพริก เกะกะนะ หลังคาปูคุณลุงพังละ หนักฝนตกใส่วันเดียว พังเลย เดี๋ยวทำรอช่างเข้ามาทำให้ใหม่ ย้าย2 วันก็ได้กินแล้ว <laughs> เอาตังค์ไปไว้ไหนเนี่ยคุณลุงเก็บพริกขายเนี่ย หัวเราะหัวเราะคุณลุงหัวเราะ เดี๋ยวเข้ามาข้างใน
โดนแดดแล้วมันจะเหี่ยวไหม
ไม่น่าจะเกี่ยวเพราะว่ามัน โอ๊ย มันเยอะไป
ดินมันสวยไหมดินก้ามปู
ไม่สวยเลย
มีอะไรเยอะ
มีใบอะไรไม่รู้ไม่ใช่ใบกำปูหรอก ดินเดี๋ยวนี้แม่งก็โฉเก
ลืมบอกเอาฟางรอง ก้นกล่องด้วย
จะไปยกมาไงอะหนักนะคนเดียวอะ โอ๊ย ปวดหลังจ้ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่คุณป้าขาเลาะนะคะ ปลูกพริกนะคะ ปลูกได้2 วันแล้ว นึกว่าจะไม่รอด เนี่ย ก็รอดอยู่นะคะ คงจะได้กินอยู่เดี๋ยว จะทำฮอร์โมนไข่ มาลด ให้ติดดอกติดผลเยอะๆนะคะแล้วก็เก็บไปขายที่ตลาด เนี่ยค่ะผลงาน ขอบคุณนะคะที่รับชม คลิปนี้นะคะเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้คุณป้าด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ